ในยุคปัจจุบัน เพื่อให้การควบคุมการเปิดปิดกันสาดหรือม่านจากแท็บเล็ตหรือสมาร์ทโฟนเป็นเรื่องง่ายมากขึ้น ระบบ Home Intelligence จาก Somfy จึงออกแบบมาเพื่อตอบสนองความต้องการของผู้คนยุคใหม่ ให้สามารถควบคุมผลิตภัณฑ์กันสาดม่านม้วน ระบบมอเตอร์ Somfy และอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ ที่มีระบบ Smart IoT Internet of Things ภายในสถานที่ของคุณให้เป็นเรื่องง่ายเพียงปลายนิ้วสัมผัสค่ะ มาชมผลงานม่านม้วนแนวดิ่ง SEATEL รุ่น ST2000 จำนวน 19 ชุดของร้านอาหารแห่งนี้กันค่ะ ที่นี่ใช้งานในระบบมอเตอร์ Somfy RTS และติดตั้งอุปกรณ์เสริม TaHoma เพื่อควบคุมการเปิดปิดม่านผ่านแท็บเล็ตหรือสมาร์ทโฟนได้สะดวกยิ่งขึ้น ผ่านแอปพลิเคชัน TaHoma Living ค่ะ คุณสมบัติของแอป TaHoma Living ทำให้คุณสามารถตั้งค่าเวลาเปิดปิดม่านม้วนได้ หรือสามารถสั่งการรูปแบบ set scene โดยการตั้งค่าควบคุมม่านม้วนแบบรายชุด หรือรายกลุ่ม เพื่อควบคุมม่านม้วนได้หลายชุดพร้อมกันเพียงปุ่มเดียว และยังรองรับการเชื่อมต่อกับ Google Assistant เพื่อสั่งการควบคุมผ่านเสียงค่ะ สาธิตการใช้งานให้ชมนะคะ การติดตั้งอุปกรณ์ TaHoma ไม่ต้องเดินระบบสายไฟใหม่ เพียงเสียบปลั๊กไฟเพื่อเปิดใช้งาน ดาวน์โหลดแอป TaHoma Living ในอุปกรณ์แท็บเล็ตหรือสมาร์ทโฟน อุปกรณ์สามารถเชื่อมต่อสัญญาณได้อย่างง่ายดาย ผ่านสัญญาณ Wi-Fi ภายในสถานที่ของคุณด้วยช่องสัญญาณที่ 2.4G โดยรุ่นผลิตภัณฑ์ของแสงทองที่รองรับ อาทิ Spaceman Shield D1 SEATEL ST2000 ST Skylight ในระบบมอเตอร์แบรนด์ Somfy RTS สำหรับท่านใดที่มองหาอุปกรณ์ที่ช่วยเพิ่มความสะดวกสบายในการสั่งการม่านม้วน กันสาดเปิดปิดได้ หลังคาสกายไลท์ และอื่นๆ อุปกรณ์เสริม TaHoma จาก Somfy เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจค่ะ หากชื่นชอบวิดีโอนี้ กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเรากันด้วยนะคะ